สวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณช่วงสนทนาหาความจริง ผมอรุณวรรณสบดีวงศ์ วันนี้นะครับ ผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ก่อนหน้าที่จะมาจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยผมเดินทางไปธุระที่จังหวัดขอนแก่นก่อน เมื่อถึงขอนแก่นเนี่ยผมก็ search หาข้อมูลเกี่ยวกับที่พักร้านอาหารปรากฏว่า ร้านอาหารเจ ร้านอาหารมังสวิรัติในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีเยอะมากมากจนผมรู้สึกประทับใจกับจำนวนสัดส่วนของประชากรขอนแก่นกับร้านอาหารเจ หรือร้านอาหารมังสวิรัติเสร็จแล้วผมก็ไปทำธุระต่อที่จังหวัดอุดร อุดรก็เช่นกันประทับใจมาก มีร้านอาหารเจนับ10เลยฮะ เมื่อเทียบสัดส่วนประชากรของอุดรกับร้านอาหารเจที่อุดรเนี่ย cover กันมาก สามารถจะดูแลกันได้ แล้วพอออกจากอุดร ผมก็เดินทางไปหนองคายและรีบมาธุระที่ร้อยเอ็ด แต่พอมาถึงร้อยเอ็ดกลับรู้สึกว่า หาที่พักยังโอเคอยู่ แต่พอหาร้านอาหารเจที่จะมาทานในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย เมื่อเทียบสัดส่วนจำนวนของประชากรที่ร้อยเอ็ดกับร้านอาหารเจที่มีอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมันเพียงแค่ 2 ร้านหรือ 3 ร้านเท่านั้น เสร็จแล้วผมก็มาเดินเล่นในสวนสาธารณะแห่งนี้ ปรากฏว่าประชากรของร้อยเอ็ดเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมาก มีการออกกำลังกายหลังเลิกงาน หลังเลิกเรียนเด็กๆก็เล่นบาสกันเพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นภาพที่เห็นเลยว่าเด็กๆเนี่ยก็สนใจเรื่องสุขภาพ ประชากรในร้อยเอ็ดสนใจเรื่องสุขภาพ แต่มันเป็นความรู้สึกย้อนแย้งจริงๆเลยนะฮะว่าในเมื่อชาวร้อยเอ็ดสนใจเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมาก แต่กลับกลายว่าร้านอาหารเจ หรือร้านอาหารมังสวิรัติในร้อยเอ็ดเนี่ย เทียบกับสถิติของขอนแก่นอุดรแล้วก็ร้อยเอ็ดเทียบกันไม่ติดเลย ชาวร้อยเอ็ดเองเนี่ยมีร้านอาหารเจแค่ 2 ร้านหรือ 3 ร้าน ในขณะที่จังหวัดใหญ่โตมาก ดูแล้วมันไม่ cover กันมันไม่สัมพันธ์กัน แต่ทุกคนกลับให้ความสนใจกับสุขภาพ ผมเลยมีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะบอก อยากจะพูด อยากจะขอร้องว่าใครก็ตามนะครับที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ และมีความสามารถนะครับ มี connection ดีๆ มีปฏิสัมพันธ์ดีๆ ที่สามารถจะขยายร้านอาหารเจ หรือส่งเสริมให้เกิดร้านอาหารมังสวิรัติได้ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ อยากให้ท่านลองสร้างกุศลนี้สิครับ กุศลนี้เป็นกุศลที่ไม่มีใครรู้แต่คุณรู้ การเปิดโอกาสให้คนในจังหวัดนั้นๆ ได้ดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นทางก็คืออาหารการกิน ไม่ใช่ดูแลสุขภาพเอาตอนปลายทางก็คือมาออกกำลังกายมาวิ่งมาเรียกเหงื่อ แล้ววัตถุดิบในการสร้างสุขภาพล่ะครับ มันเป็นอะไร ใช่ไหมครับ ดังนั้นขอฝากนะครับ คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามไม่เป็นไร แต่ถ้าใครที่มีความเมตตาแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ ลองดูสิครับ พยายามส่งเสริมให้คนในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเปิดร้านอาหารเจให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับ เพื่อให้มันสามารถจะ support แล้วก็คล้องจองกับจำนวนประชากรในจังหวัดร้อยเอ็ด ผมเชื่อนะครับว่า พี่น้องชาวร้อยเอ็ดจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นดีขึ้น และดีขึ้นเป็นที่สุดเลย เหมือนกับจังหวัดใกล้เคียงของเรานะครับ แล้วคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสนทนาหาความจริง คุณจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ แต่ถ้าทำแล้วมีประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ทำเถอะนะครับ และวันนี้สนทนาหาความจริงของกิจกรรมบ้านอรุณก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ชอบไม่ชอบก็ช่วยกดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดแชร์ ชอบไม่ชอบก็กดติดตามหน่อยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ